สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านนะฮะ อยู่กับช่องอดิศรแฟมิลี่เอายกไปเลยบ่พี่ชัย
ตัวไหนตัวไหน
เอาตัวใดไปไอ้
คุณแล้วหรอบ่ครับ
พูดแล้วแล้ว
วัดเลเซอร์หรือว่าปลายมันเท่าไหร่เท่ากันบ่กับ
หือเมฆวัดอยู่บ่
เป็นแล้ว
วัดบ่เป็นนะ
แล้วทีเนี้ย
แจ้วเลย
หมุนหมุนเบิ่งก็คือน่ะบ่
ตัวนี้วะตัวนอก
อ๋ออันนี้สิทำการเสี้ยมใช่ไหมฮะ
เชื่อมตั้งกระทะ
เชื่อมตั้งกระทะแล้วก็นำเอาน้ำตาลลงไป ล่าสุดนะ FC ตอนนี้ก็ ขุดเสร็จแล้วนะฮะ เหลือ
เอ้มึงมือใส่โอ้ยใส่บ่เป็นเนาะ
นี่นะฮะเราก็ใช้ไม่เป็นนะเลเซอร์
มันต้องเปิดวะ
นะ มันสิบ่ได้ตัดออกหลายใช่บ่เนาะ เพราะว่ามันแค่ จักเซนนี่จักเม็ดนี่5บ่ น่าจะประมาณ 5-6 เมตรนะครับเนาะ แต่ตัวปอกคานที่เราทำไว้มันยาวกว่านั้นนะ เดี๋ยวรอพี่ชัยกับพี่ชิดแล้วกันเนาะ เราก็อยู่แถวนี้แหละ รอ ดู เดี๋ยวไปกินน้ำกินท่าก่อน FC หิวน้ำนะ เดี๋ยวกินน้ำก่อน มาดู พี่ชิด เขาทำงานกัน FC
เชื่อมก้อนนี่เชื่อมทั้งก้อนตัว
เหยียบมือแกคนลงก็ได้
เปิดไปละเครื่อง
ถนนก็ยังอยู่
เออไฟบ่มาจะสิเชื่อมเลยวะ
เออ
พูดผู้หนาผู้หนา
โอ้ย
ถ้าเห็ดตะกุนไม่เห็ดตะกุน
เสียบดาบแล้ว
จ่ายอยู่บ่
บ่มันลืมใจค่าไฟติคนน่ะ
รถผมไปพ่วงแบตก่อนติดติดสวิตช์ชิ่งให้เชื่อมได้
อยากเห็นหลังคาไหนอ่ะ ตึกไหนอ่ะ อยากเห็นหลังคาไหน
โอ้แปลงเป็น เธอเป็นอันนั้น
คนถ้าคนไม่คล่องตัวจริงๆ เขาจะให้อยู่คู่ถ้าคนคล่องตัวจริงๆเขาให้ประตูอยู่ประตูหนึ่งตรง standard เคาน์เตอร์คล่องจริงๆเลยนะคล่อง
แต่ทุกวันนี้เขาอาจจะทำแบบมิดชิด
เช้ากินหอดไปหา
ลูกสาว
เข้าด้านเดียว ออกอีกด้านหนึ่งหรือเปล่า เพราะว่าหนึ่ง เวลาระดับ ประเทศมา มันควบคุมการดูแล
ยัง
ที่เราเคยอยู่มานะ มันควบคุมความปลอดภัย
ย้ายไวไฟ
มันโล่งมันโล่งมันโล่งเกิน มันโล่งเกินไป มันมีสี่ประตู ไม่ใช่สาม
ใช่
สี่มีสี่สี่ทางเข้า เพราะว่าไอ้ แรกอ่ะที่มันเข้ามาจากถนนพระรามสี่ใช่ไหมก่อนเข้าประตูหนึ่งก่อนเข้ามาเข้าทางไอ้
อีกอย่างหนึ่ง
ก็ล่าสุดเนาะอัปเดตกันนะ FC ห้องน้ำ
ตามที่ต่างๆมันก็ ทำได้หมดแต่ เขาทำแบบ แพงอย่างนี้แล้วมันจะดูด้านนอกมันจะไม่เห็น
ผมไม่ได้ผ่านไป
ช่วงบ่ายมาตรงนี้ร่มเนาะ พอมีห้องน้ำเข้ามากันแดดให้โอ้ร่มขึ้นเยอะเลย แต่ก่อนไม่มีที่จะอยู่กันนะมันร้อนนะครับ ไปดูศาลาตรงพระพิมลอยู่อะ แดดส่องนะช่วงบ่ายต้องมีผ้าใบกั้นนะ FC มันร้อน ร้อนอบอ้าว
เคยเป็นลูกจ้างอยู่ที่นั่น เคยเป็นลูกจ้างไม่คือไม่ได้ทำประโยชน์ก็คือพูดง่ายๆเรา
อ๋อ
ก็ส่วนหนึ่งอะไร
ใครมันมาตากแดดเหมือนพวกเรานี่ไม่รู้นะฮะ FC นะฮะ ทำงานแลกคลิปนะฮะ FC นะไม่ใช่งานง่ายๆ
ก่อนออกเวร6 โมงปุ๊บพอออกเวร6 โมงปุ๊บไอ้ช่วงรอเสริมอ่ะช่วงรอเสริมใช่ไหมมันมีเวลา
ก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับยูทูบเบอร์ทุกช่องนะ FC
แล้วเดี๋ยวนี้ครึ่งรอบก็ไม่ไหวแล้ว
ทั้งลงคลิปทั้งมาตัดต่อปกคลิปนะฮะ ก็ฝากชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยแล้วกันนะครับนะอดิศรแฟมิลี่นุกกี้แฟมิลี่แล้วก็ช่องบ่าวสอนสตอรี่นะครับ
สมัยก่อนอ่ะสมัยก่อนผมยังนึกได้เลย คือ ผมทวง70
ตอนนี้ไฟดับนะฮะช่วงที่ทำคลิปอยู่ ไฟดับ
คนนั้นบอกเฮ้ย ผู้แดงเดี๋ยวลาผมสวม เงินตรงนั้น เดี๋ยวนั้นค่าแรงรู้สึกว่าตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดมัน140 กว่าบาท ไม่ถึง ไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงผมไม่ถึงไม่ถึง
ตอนนี้ช่างอินเทอร์เน็ตเพิ่นกำลังลากสายอินเทอร์เน็ตนะฮะ ไปบ้านพี่ เมเดนะครับ FC ลาก ตามเสาไฟฟ้านะตัดจากครัวกลางไปนะวันนี้พี่เมเดก็จะใช้อินเทอร์เน็ตได้แล้วนะฮะ นี่ก็ลากไปถึงตัวบ้านแล้วนะครับนะ FC นะบรรยายนะนี่ครับจาก ด้านหลังศาลานะครับไปตามเสาไฟนะไปบ้านพี่เมเดนู่นนะฮะ FC นะฮะ นะ ก็ ไปใช้อินเทอร์เน็ตละนะฮะ
ได้ทันที
เราต้องไปรายงานตัวไปให้
ก็มีหลายๆคลิปนะฮะยังค้างตึงอยู่นะครับฝากพี่ๆ FC ทุกท่านนะฮะไปชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยเด้อนะฮะ แสบหน้าครับ FC รู้สึกแสบร้อนใต้ผิวหนังครับ กันแดดก็เอาไม่อยู่นะเพราะทาตั้งแต่เช้านะ ทาตั้งแต่เช้า ทุกวันต้องทากันแดดอยู่แล้วนะครับทาก่อนออกมาจากห้องแต่ว่า เนื่องจากว่าเราอยู่ทั้งวันนะครับเหงื่อใครนะฮะ แล้วก็ สะสมเนาะ
ผมก็ตั้งตัวได้จากตรงนั้น ผมตั้งตัวได้เพราะอะไรรู้ป่ะไม่มีเวลาใช้เงิน ผมไม่มีเวลาใช้เงินนะ
ฝากผลิตภัณฑ์ของบริษัทมนโอมโฮมซับไม่ว่าจะเป็นเจลอาบน้ำครีมทีพีสกินเจลอาบน้ำเจลล้างหน้าสีปันทอดพันเบต้ากูแคร์นะเสื้อองค์ปู่ปาริจิตนะทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้นะฮะ นะ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ FC ทุกท่านด้วยนะครับนะใครชอบผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็สั่งซื้อสินค้าได้นะครับ ตามความพึงพอใจนะครับ
จริงไหมก็ได้ทิป ทิปคือท่วมเงินเดือนเอางี้ดีกว่าทิปท่วมเงินเดือน ผมก็ตั้งตัวได้จากตรงนั้นแหละ ซื้อมอเตอร์ไซค์เงินสดได้ก็ที่นั่นแหละ คือเชื่อไหมปลดจากทหารเกณฑ์มีเงินเหลืออยู่150 บาท เสื้อยืดตัวหนึ่งกางเกงยีนตัวหนึ่งอ่ะแล้วเราจะทำยังไงนะ เที่ยวนอนซุกนอนหมุนกระเป๋าตามสวนลุมผมไม่มีห้องพักนะ เอ้ามาอุตส่าห์ บุกบาฝ่าฟันเราจนมีตังค์ไปเช่าห้อง คิดดู ไม่ใช่นั่นนะ ชีวิตผมผมนอนสวนลุมมานะ นอนหัวลำโพงนอนสวนจักรเมื่อก่อนเขาไม่ปิดนะเดี๋ยวนี้เขาปิดนะ เมื่อก่อนเขาไม่ปิดเขาปล่อยเลย
ได้น้ำเย็นๆกินคงจะดีนะ FC กาแฟน่าจะมาเนาะ อยากกิน แดงมะนาวโซดานะสดชื่นสดชื่นนะทำไมไม่มาเนาะวันนี้นะแดงมะนาวโซดาเนาะ
คิดว่าเดี๋ยวถ้าผมมีเงินผมจะไปนอนโรงแรมนี้สักครั้ง ไม่อยากพูดถึงเดี๋ยวเขาหาว่าเรา
นะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ FC นะผมขอนั่งเซาเมื่อยหน่อยนะ ร้อน
รถไม่เป็นถ้าผมขับรถเป็น
นะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะฮะ FC ทางบ้านนะฝากเป็นกำลังแรงใจด้วยนะครับอดิศรแฟมิลี่นะครับ นะเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับนั่ง ลงคลิปให้กับ FC ทางบ้านได้ชมกันนะแล้วก็ นะอยากให้คลิปเป็นคลิปมีคุณภาพมันต้องมีเวลาในการแต่งปกนะฮะไม่ใช่ว่าบางที เราทำงานเราไม่มีเวลาแต่งปกก็พี่ๆก็จะเห็นแบบลงด้วนๆนะฮะ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยเด้อนะฮะขอบคุณครับ
ลูกข่อยสิไป